ดีจ้า สวัสดีสาวเบญแฟนเพจทุกท่านนะคะ มื้อนี้สาวเบญก็จะมาแจกสูตรของการทำต้มยำพวงไข่นะจ๊ะ อันนี้เป็นสูตรของสาวเบญเองเนาะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยจ้า อันดับแรกเนาะ เราก็จัดเตรียมพวงไข่ที่เราจะต้ม เครื่องเทศก็จะมีข่า มีตะไคร้นะคะ อันนี้เราก็มาหั่นเนาะ หั่นไม่ต้องชิ้นน้อยหรือชิ้นใหญ่มากเกินไป เอากำลังพอดีจ้ะ จากนั้นเนาะ เราก็ไปหาเครื่องเทศเพิ่ม ก็จะมีพริกเนาะ มีใบมะกรูด ผู้ใดกินเผ็ดกะใส่หลาย ผู้ใดกินบ่เผ็ดกะใส่น้อยนะจ๊ะ แต่สาวเบญเนี่ยก็คือกินกลางๆ ก็จะกินประมาณนี้ จากนั้นก็ทำการโขลกนะจ๊ะ โขลกพริก ก็คือไม่ต้องให้ละเอียดมากนะจ๊ะ ให้พอแบบมองเห็นตอนมันเนาะ มันจะได้แบบสีสัน พอหม้อเดือดแล้วจ้ะ เราก็เอาพริกลงเนาะ จากนั้นเราก็หาเครื่องปรุงเครื่องเทศที่เราเตรียมไว้ ก็จะมีอันนี้ใส่รากผักชีด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็เพื่อมันหอมเนาะ มีข่าจ้ะ แล้วก็มีตะไคร้เนาะ ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดจ้ะ อันนี้ก็สาวเบญมักใบมะกรูดก็จะใส่หลายแหน่ อันนี้ก็คือดับคาว แล้วก็มะขามเปียกจ้า อันนี้ก็ใส่แบบผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่หลายเนาะจ้า ต่อไปจ้า ก็เป็นพวงไข่จ้า อันนี้ก็จะมีกึ๋นเนาะ มีตับ แล้วก็มีพวงไข่ จากนั้นก็ชูรส เราก็ปรุงตามเราแซ่บเลยเนาะ ก็จะมีชูรส มีเกลือจ้ะ ที่เราใส่กัน จากนั้นก็ค้างหม้อให้เดือดเนาะ พอเดือดแล้วเราก็มาซิมจ้ะว่ามันได้ที่บ่ ถ้าบ่ได้ที่เราก็ปรุงเพิ่ม ถ้าได้ที่แล้วเราก็เอาแค่หอมซอยลงเนาะ แล้วทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ทีนี้ก็พร้อมทานได้แล้ว เว้าแล้วก็ไปกันจ้า ทีนี้ก็เชิญแซ่บกันเนาะ อันนี้เพื่อความหอมแหน่ แล้วก็บีบบักนาวลง เพื่อจี๊ดจ๊าด แล้วก็